ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาดูแม่พันธุ์หลักนะครับของ ทางซุ้มฟาร์มส.ศิริพรชัยนะครับ แม่นี้นะครับ แม่นี้มีชื่อว่าแม่ทองแท้นะครับ แม่ทองแท้นี่เป็นคู่เกิดแจ้ไอวายนะครับ แม่นี้เป็นลูกของ แม่แจ้เทพลีลานะครับคอกแรกนะครับ ก็ มีผลงานนะครับคู่เกิดนะครับ JIY ก็ค่าตัวหลักแขนนะครับ เป็นพม่าชนเชิงนะครับ ชนะ ไก่ปลาก๋อยนะครับ ชุดนี้นะครับก็เป็นชุดความหวังอีกชุดหนึ่งนะครับ ลูกเขานะครับที่ทำไว้นะครับ ตัวนี้ก็เข้ากับพม่านะครับ สายเลือดพันธุกรรมดีนะครับ เป็นพ่อพันธุ์เป็น สายเลือดโกเซมฟาร์มพัฒนานะครับ ก็ ค่าตัวก็7กำปั้นนะครับ พอไก่ ชุดนี้นะครับ ได้ลูกไก่ทั้งหมด10ตัวนะครับ นู่นครับ ก็สมบูรณ์ดีทุกตัวนะครับ ไก่ ครับ แม่นี้ก็ ไปฝากผสมอาจารย์ขุนเทพลีลานะครับ ได้2คอกนะครับ ฝากผสม เจ้าคิงดำนะครับ ได้ลูกออกมาคอกที่หนึ่งก็ ถือว่าดีนะครับ ใช้ได้เลยนะครับผม แข้งดีนะครับ ให้ลูกออกมาแข้งดี นะครับ แล้วก็คอกที่2ก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ4เดือนครึ่งนะครับ4เดือนจะเข้า5เดือนนะครับ ที่ผสมคิงดำนะครับ เอา ไปฝากผสมก็ทำลูกยากหน่อยนะครับ ที่แรกให้ลูกยากนะครับ แม่นี่นะครับ <coughs> แต่ชุดนี้สมบูรณ์นะครับ ได้เยอะนะครับ นี่ก็หลังจากที่ฝากผสมอาจารย์ขุนมาผมก็ทำได้2คอกนะครับ คอก แรกก็เป็นผสมเจ้าเดือยหักนะครับ เดือยหักก็ได้ลูก9ตัวนะครับ ตอนนี้ก็อายุ3เดือนแล้วนะครับ เดือยหักครับ3เดือนแล้วได้ตัวผู้3ตัวนะครับ ได้ตัวเมียเยอะหน่อยนะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับ ลูกไก่แม่นี้ด้วยนะครับ แม่ทองแท้นะครับ คู่เกิด JIY นะครับ โอเคครับผม